ตอนนี้อุ้ยอยู่ที่บ้านดงบัง หมู่บ้านเล็กๆ ที่มีบรรยากาศเงียบสงบของอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่นี่มีต้นทุนทางธรรมชาติทั้งป่าไม้และแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์มากๆ รวมถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่มีการสืบทอดรุ่นต่อรุ่นค่ะ แล้วถ้ามาเยือนบ้านดงบัง สถานที่ห้ามพลาดเลยก็คือ ต้นโพ3ต้น อายุกว่า 150 ปี เป็นสัญลักษณ์คู่บ้านดงบัง มาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งหมู่บ้านค่ะ และที่สำคัญต้องไม่พลาด แวะไปสักการะขอพรที่วัดสิริพลบุญญาวาสวัดประจำหมู่บ้านที่สวยงามมากๆเลยค่ะ และถ้าอยากเที่ยวบ้านดงบังแบบเข้าถึงที่นี่มีกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนเชิงสร้างสรรค์หรือ D Hope ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิถีชีวิตและอัตลักษณ์ถิ่น ผ่านกิจกรรมที่ชาวบ้านใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่วนจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น ตามอุ้ยมาเลยค่ะ
ก็ 80% ของชุมชนบ้านดงบังนะครับที่ปลูกผักปลอดสารเพราะว่าเราตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเอาผักตามฤดูกาลนะครับมา คั้นเป็นส้มผักเพื่อจะได้ถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆครับแล้วก็อร่อยด้วยครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
บ้านดงบังนะครับตำบลดงบังแอมก็เป็นหมู่บ้านเป้าหมายหมู่บ้านหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นชุมชนที่ ติดกับแหล่งท่องเที่ยวหลักก็คือสวนสัตว์เขาสวนกวางซึ่งตรงนี้ถ้านักท่องเที่ยวมานะครับท่านก็จะได้สัมผัสสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนรวมถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมชิมอาหารพื้นถิ่นแล้วก็ได้มา ซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็น สินค้า handmade นะครับ
ผมอยากเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านดงบังอำเภอเขาสวนกวาง เป็นหมู่บ้านนวัตวิถีที่มีการท่องเที่ยวหลากหลายกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร การทำขนม การจักสาน การทอผ้าไหม นักท่องเที่ยวจะสามารถทำกิจกรรมร่วมกับหมู่บ้านและชุมชน เขาสวนกวาง เมืองน่าอยู่ อาหารน่ากิน วิถีถิ่นน่าเที่ยว ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวที่ บ้านดงบังอำเภอเขาสวนกวางครับ